คริสต์มาสสำหรับพี่ไลฟ์เนี่ยมีความหมายยังไง
โอ้โห
เอาสั้นๆนะ
สั้นๆเหรอคริสต์มาสจริงๆแล้วเป็นความทรงจำที่ดีมากตอนอยู่อเมริกาคือแบบทุกอย่างขาวเล่นหิมะเปิดของขวัญแต่พอ
ตัดภาพมาเมืองไทย
ตัดภาพมาเมืองไทยร้อนเหงื่อซิกแตกเลยครับ
MY Christmas 25 วันกับหลากหลายเรื่องราว สู่ความหมายของวันคริสต์มาส
คริสต์มาสของโบนะคะ วันนี้ก็ตามมาดู 1 วันในการที่เราจะไปทัวร์โบสถ์ค่ะ เนื่องจากว่าที่คริสตจักรสาทรอากาเป้ลาดพร้าว107เนี่ยนะคะเขาก็มีงานโบก็เลยคิดว่าเรามาที่นี่นะคะ แล้วก็ให้ทางคริสต์มาสให้ได้รักตามมาดูเลยว่าเราทำอะไรกันบ้างในงานคริสต์มาสที่โบสถ์นะคะ วันนี้โบก็จะมาร้องเพลงด้วยค่ะยังไงเดี๋ยวตามโบมาดูเลย และนี่นะคะก็เริ่มต้นก็เริ่มมีบรรยากาศคึกคักแล้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะใครที่มีคริสตจักรใกล้บ้าน หรือว่ามีเพื่อนเป็นคริสเตียนนะคะลองแวะเวียนไปโบสถ์ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ จะได้รู้ความหมายดีๆของวันคริสต์มาสด้วยค่ะ ดูจากข้างนอกเข้าไปนะคะ ก็มีการจับฉลาก สอยดาว กิจกรรมของกินเพียบเลย และตอนนี้นะคะ อาจารย์ไลฟ์หรือว่าพี่ไลฟ์วาระมีชูทนนะคะเขาจะมาแบ่งปันเรื่องราวคริสต์มาสให้กับน้องๆด้วย ต้องบอกว่ามันต้องเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกแน่นอนนะคะ เราไปฟังกันค่ะ
อ่ะทุกคนทุกคนทุกคนเป็นครูสอนภาษาอังกฤษพูดตามพี่ Merry Christmas ขอสำเนียงหน่อยดิ Merry Christmas อ้าวหันไปหาคนข้างๆหันไปหาเขา Merry Christmas อ้าวหันไปหาคนข้างหลังคนข้างหลัง Merry Christmas เด็กเล็กๆคนนี้ที่ชื่อเยซู ชื่ออะไรนะ ชื่อเยซูเด็กคนนี้วันหนึ่งจะเกิดขึ้นมาและเขาจะทำอะไร ใช่ถูกอ่ะเขาจะตาย แต่เขาจะตายบนไม้กางเขน เขาจะตายบนไม้กางเขน เพราะว่าคนที่เขาไม่ชอบการสอนของผู้ชายคนนี้นะผู้ชายคนนี้เขารักษาคนง่อยเขาทำให้คนที่ตาบอดมองเห็นได้เขาบอกว่าเขาเป็นลูกของพระเจ้า แล้วเด็กที่ชื่อเยซูที่เกิดมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วปรากฏว่าเป็นคนที่ทำความดีกับคนอื่นหมดเลยแต่ในที่สุดมีคนอิจฉาเลยจับไปฆ่าซะ แล้ววันที่3เขาไม่ได้ตายนะเขาตายวันที่3เขาเป็นขึ้นมาจากความตาย และทุกวันนี้ที่ทุกคนทั่วโลกเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสก็เพราะเขาเฉลิมฉลองวันเกิดของเด็กผู้ชายคนนี้ที่ชื่อ ไม่ได้ยินดังๆดังๆชื่อ ไม่ใช่แอป <laughs> ชื่อถูกต้องตบมือดังๆให้น้องหน่อยชื่อเยซู
แล้วก็เจอพี่ไลฟ์นะคะ วันนี้ต้องถามพี่ไลฟ์ว่าพี่ไลฟ์มาทำอะไรที่นี่
พี่ก็ยังไม่รู้เลยครับ ไม่ครับจริงๆวันนี้มีงานคริสต์มาสที่คริสตจักร
สาทรอากาเป้
สาทรอากาเป้นะครับแล้วก็วันนี้ได้รับเชิญมาเล่าเรื่องราววันคริสต์มาสให้กับ
นะ
สมาชิกแล้วก็ให้กับน้องๆในชุมชนแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่ RBAC ครับ
อย่างนี้ถามพี่ไลฟ์ดีกว่าว่าคริสต์มาสสำหรับพี่ไลฟ์เนี่ยมีความหมายยังไง
โอ้โห
เอาสั้นๆนะ
สั้นๆเหรอคริสต์มาสจริงๆแล้วเป็นความทรงจำที่ดีมากตอนอยู่อเมริกาคือแบบทุกอย่างขาวเล่นหิมะเปิดของขวัญแต่พอ
ตัดภาพมาเมืองไทย
ตัดภาพมาเมืองไทยร้อนเหงื่อซิกแตกเลยครับ แต่ไม่ฮะคริสต์มาส เรื่องราวของมันจริงๆคือการที่พระเจ้าจุติมาอยู่ในชีวิตของมนุษย์ แล้วก็มันก็ท้าทายนะที่ทุกวันนี้ที่เราจะต้อง จุติชีวิตของเราลงไปในชีวิตของคนอื่นด้วยมันก็เลยทำให้วันคริสต์มาสที่พระเยซูทำถูกท้าทายในชีวิตของผมมากๆครับที่เราจะไป ลงไปในความทุกข์ความยากลำบากของคนอื่นด้วยครับ
ได้ ขอบคุณพี่ไลฟ์มากนะคะ เดี๋ยวตามโบมาต่อ พี่โบนะคะ เห็นน้องๆเนี่ยก็คิดถึงพี่โบสมัยเด็กๆต้องบอกว่ามันคือพระคุณของพระเจ้ามากๆพี่มาเชื่อพระเจ้าเนี่ยมีแต่ชีวิตที่จะดีขึ้นมันอาจจะมีปัญหามีการทุกข์บ้างแหละแต่ก็ ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงที่เราจะรับไว้ได้ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะที่นี่นะที่นั่งฟังอยู่นะคะว่า ถ้าเรา มาเชื่อในพระเจ้าแล้วอ่ะไม่ว่าเราจะเกิดสถานการณ์อะไรในชีวิตก็ตามให้เรายึดพระเจ้าเอาไว้และเชื่อในพระคุณของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะพาเราไปทางที่ดีขึ้นแน่นอนพระเจ้ารู้ดีกว่าชีวิตของเรารู้ดีกว่าความคิดที่แบบเราคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเราต้องเป็นแบบนี้คือให้ยึดพระเจ้าเอาไว้และชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะอย่างหนึ่งที่ มีเพลงหนึ่งชอบมากๆอยากจะร้องให้ฟังวันนี้เพลงที่ชื่อว่ามองข้าม มองข้ามอะไรมองข้ามความต้องการของตัวเองเมื่อไหร่ที่เรามองข้ามความต้องการของตัวเองไปอ่ะมันทำให้เราไม่โฟกัสปัญหาของเรา
มองข้ามความต้องการของตัวเองแล้วไปมองว่าคนอื่นเขายังขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างในใจเรื่องที่ดีที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ไกลตัวเรา ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงเพราะหัว ใจ
และนี่แหละค่ะคือคริสต์มาสของโบนะคะคริสต์มาสของทุกคนเป็นยังไงบ้างยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ